อ่าโอเคเรียบร้อยค่ะ อ่าสวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่สองนะคะของ สัปดาห์นี้นะคะ เนื่องจากเราย้ายมาเจอกันสองวันติดกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานฝากการบ้านไปเนาะให้เด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดท้ายบท ในหน้า ห้าสิบ ถึงหน้า ห้าสิบสาม นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้จึงขอมาเฉลยนะคะ ซึ่งการเฉลยของเราเราจะเรียกนะคะตามเพื่อนที่เข้ามาแล้วนะคะ คนที่ใส่ชื่อเข้าไปในกล่องข้อความคือคุณครูเช็คชื่อให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่ไม่ได้แจ้งชื่อในกล่องข้อความ ดังนั้น จะ ไม่ถูกเช็คชื่อนะคะ เพราะว่าตามกติกาเราเรากำหนดให้ว่าเด็กๆต้องลงชื่อเข้าเรียนในกล่องข้อความนะคะ และจะไม่เสียเวลาในการเช็ค หนูอีกครั้งนะคะ หนูต้องทำตามกติกาเพราะว่าเวลามีค่อนข้างจำกัดอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคุณครูขอเป็นปุณณวิทย์หัดธงป สี่ทับสี่ค่ะ ตอบคุณครูหน่อย ปุณณวิทย์หัดธงตอบคุณครูหน่อยค่ะ อยู่ไหมคะหรือออกไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่ายังอยู่จนครบไหมหรือว่าออกมาเช็คชื่อแล้วออกไปแล้ว
หนูเห็นอยู่
น่าจะออกไปแล้ว
เขาอยู่
ปุณณวิทย์หัดธงอยู่ไหมคะ หรือกดไมค์ไม่ได้กรุณาแจ้ง
หนูเห็นเขาอยู่อยู่ค่ะ
ติดปัญหาอย่างไรกรุณาแจ้ง
ไม่เขาเสียหรือเปล่า
อ่ะ คุณครูเอาอย่างนี้ดีกว่าข้อคี่ให้ตัวแทนสี่ทับสี่ส่วนข้อคู่ให้ตัวแทนสี่ทับห้าคนที่จะตอบคำถามจะมีคะแนนส่วนร่วมในชั้นเรียนให้ด้วยแต่ขอว่าให้แบ่งเพื่อนตอบอย่าซ้ำกันนะคะจะได้แบ่งคะแนนกันอ่ะขอสี่ทับสี่หนึ่งคนใครจะตอบคะข้อหนึ่ง ขอสี่ทับสี่หนึ่งคนค่ะอ่ะกดไมค์แจ้งชื่อค่ะ
ผมครับ
ชื่ออะไรคะ
เด็กชายนะครับกลกาดครับ
อ่าเด็กชายณภัทรปวนกาดนะคะข้อหนึ่งถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตค่ะข้อไหนถูกคะ
กอไก่ครับจัดได้สองกลุ่มคือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ครับ
จริงเหรอ จริงหรือเปล่า อ่ะขอสี่ทับห้าคนหนึ่ง
ครับ
หนูค่ะ
อ่ะใครเอ่ย
หนูค่ะ
หนูหนูว่าหนูคือใครคะ แจ้งชื่อด้วยค่ะ
โสภิถาค่ะ
โอเค อ่ะ หนูคิดว่าจัดได้กี่กลุ่มคะ
สามกลุ่มค่ะ
ได้กลุ่มอะไรบ้างคะ
กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ค่ะ
อ่าคำตอบคืออยู่ข้ององูนะคะ จัดได้สามกลุ่มนะลูก หนูอาจจะลืมไปนะคะ
หนูถูก
หนูอาจจะลืมไปนะคะ โอเค ได้คะแนนไปสองคนละ อ่ะ ข้อสองอ่ะ เปลี่ยนคน
เช็คถูกหรือใส่หนึ่งเหรอครับ
หนูเขียนเลขหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือหนูจะเช็คถูกก็ได้นะคะ แต่คนที่ผิดกรุณา กากบาททับเนาะข้อที่ถูกต้องนะคะ อย่างนี้เพราะว่าโจทย์บอกให้เราวงกลมนะคะ การเฉลยเมื่อหนูผิดกรุณากากบาททับข้อที่ถูกต้องนะคะอ่ะข้อสองเป็นสิทธิ์ของสี่ทับห้ามาคุณครูขอหนึ่งคนกดไมค์แจ้งชื่อ
ผมครับ
ผมครับ
อ่ะผมคนนั้นก่อนอ่ะชนแดนก่อน
กอไก่ครับ
เดี๋ยวสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มสัตว์มีลักษณะสำคัญอย่างไร หนูบอกว่ากอไก่คือ สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองได้เนาะหนูบอกว่ากอไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเพื่อนบางคนคิดอย่างอื่นมีไหมคะ
ก็บอก
หนูค่ะ
หนูค่ะ
เดี๋ยวก่อนอะใครหนูก่อน
หนูค่ะ มีที่นี่ค่ะ
อ่ะ อ่ะเมทินีค่ะ หนูคิดว่าไงดีคะลูก
หนูคิดว่างองูค่ะ
หนูคิดว่างองูเพราะ
เพราะว่ามันเป็นได้สองข้อค่ะ
มันเป็นได้สองข้อใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ ถูกต้องนะคะ ตอบข้ององูนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาดูต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะ อ่านตัวเลือกดีๆเนาะ โอเค มีคนได้คะแนนไปแล้วอ่ะข้อสามเป็นของสี่ทับสี่เอาคนอื่นที่ไม่ซ้ำคนเดิมอ่ะสี่ทับสี่ขอคนอื่นที่ไม่ซ้ำคนเดิมค่ะ ไม่มีเลยเหรอ มันมีใครให้
หนูค่ะ
ใครคะกวิสลาหรือเปล่า
ยาดามณีค่ะ
อ๋อยาดามาดีอ่ะคุณครูไม่รู้เพราะว่า user หนูเป็นชื่อกวิสกับกีวีอะไรไม่รู้ลูก อ่ะ มา หนูจะตอบข้อไหนดีคะ
หนูตอบข้อขอไข่ค่ะ
หนูตอบข้อขอไข่นะคะ ยาดามณีนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาถามสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ ก็ได้แก่ราแบคทีเรียแล้วก็น้องเห็ดนะคะ อ่ะ ข้อสี่เป็นของสี่ทับห้า ข้อสี่เป็นของสี่ทับห้า มาใครจะตอบ ให้คะแนนการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนด้วยนะอ่ะ ใครจะตอบข้อสี่จ๊ะ ตอบผิดไม่ว่ากันขอให้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการตอบคำถามมาสี่ทับห้าคุณครูขอหนึ่งคน กดไปแจ้งชื่อค่ะ เพื่อตอบข้อสี่
พัทรวินเตโชครับ
ภัทรวินเตโชครับ ทำไมพืชพืชในข้อใดจัดอยู่ในประเภทเดียวกันกับชายผ้าสีดาเพราะอะไร
คอควายครับเฟิร์น
เฟิร์นเป็นพืชไม่มีดอกนะคะถูกต้องค่ะ
เพราะ
อ่าถูกต้องนะคะ เฟิร์นเป็นพืชไม่มีดอกนะคะชายผ้าสีดาก็คือเป็นพืชที่ไม่มีดอกเช่นเดียวกันนะคะ อ่าข้อห้าเป็นของสี่ทับสี่ค่ะ
หนูค่ะกวินธิดา
อ่ากวินธิดาค่ะจากภาพจัดเป็นพืชประเภทใดคะ
ขอไข่ค่ะ พืชดอก
พืชดอกเป็นพืชใบเลี้ยงอะไรคะ
ใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
จริงเหรอใบเลี้ยงเดี่ยวคือมันต้องเป็นใบยังไงลูก
หนูเห็นมันอยู่คนเดียว
ใบเลี้ยงเดี่ยวลักษณะใบเลี้ยงเดี่ยวมันจะต้องเป็นใบยังไงคะ มีใครจะตอบ อย่างอื่นอีกไหม
หนูค่ะ
อ่ะยาดามณีว่าไงคะ
หนูตอบข้อ กอไก่อะค่ะ
อืมสังเกตตรงไหนอะคะลูก สังเกตตรงไหนคะ สังเกตตรงไหนดีจากภาพของหนูอะอาจจะชัดกว่าของครูก็ได้ สังเกตตรงไหนดีคะทำไมหนูถึงตอบกอไก่อะลูก
ตรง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 หนูไม่รู้จักอะ
ตรงอะไร ตรงอะไรลูก เป็นพืชดอกอะใช่เพราะว่าตรงเนี้ยคือดอก แต่หนูสังเกตใบนะใบเขาเป็นใบกว้างๆหนูเห็นเส้นใบเขาไหมคะ
เห็นค่ะ
เส้นใบเขาเป็นยังไงคะ
มันน่าจะเหลี่ยมเหลี่ยม มันเป็น คล้ายๆสามเหลี่ยมอะค่ะ
เหมือน หกเหลี่ยม
เส้นใบนะคะเป็น
มันเป็นคู่กันนะคะ
แบบ ร่างแหเนาะจึงเป็นพืชดอกประเภทใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นพืชดอกประเภทใบเลี้ยงคู่นะคะเพราะว่ามีดอกให้เห็น และนะคะใบกว้าง ใบกว้างเส้นใบเป็นแบบร่างแหจึงเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ อ่ะผ่านไปแล้วห้าข้อ สี่ทับห้าข้อหกค่ะ มากดไมค์ตอบเลยค่ะ แจ้งชื่อด้วย
หนูค่ะเบญญา
เบญญาภา มา พืชชนิดหนึ่งมีรากฝอยใบเรียวยาวลำต้นสูงมีข้อปล้องชัดเจน เขาสังเกตอะไรอยู่คะลูก
สังเกต ใบเรียวยาวแล้วก็ลำต้นสูงแล้วก็มีข้อป้องค่ะ
เขาสังเกตพืชชนิดใดคะลูก
พืชชนิดอ้อยค่ะ
อ่า พืชชนิดอ้อยนะคะ ถูกต้องนะคะ พืชชนิดอ้อยนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ อ่า ข้อเจ็ดกลับมาที่สี่ทับสี่ ข้อเจ็ดกลับมาที่สี่ทับสี่ค่ะ
หนูค่ะ
คนอื่นไม่มีแล้วเหรอ สี่ทับสี่คนอื่นมาเอาคะแนนกันลูก อ่าได้ ยาดามณีก็ได้
หนูตอบใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออ มา
หนูตอบข้อคอควายค่ะ
อ่า ข้อคอควายนะคะ ถูกต้องนะคะ ตะไคร้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีเส้นใบขนานแล้วก็ใบเรียวแคบนะคะ ถูกต้องนะคะ อ่า แก้ตัวเมื่อกี้เนาะ อ่า ข้อแปดของสี่ทับห้า อยากได้ยินเสียงผู้ชายบ้าง มีไหม
ผมครับ
อ่า ผมก็ได้ อ่ะ ผมชื่ออะไร
ชนแดน
อ่า โอเค มา ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะสำคัญของพืชดอกครับ
คอควายครับ
โครงสร้างภายนอกรากมีรากลำต้นใบ จริงหรือเปล่า นี่สังเกตคำว่าพืชดอก อ่า มีคนอื่นที่ตอบ
ต้องมี ดอกด้วยค่ะหนูค่ะ
อะไรนะ
หนูค่ะ เด็กหญิงชนเนตร เพชรวารีค่ะ
อ่า หนูตอบข้อไหนคะ
ข้ององูค่ะ
หนูตอบข้ององูเพราะว่ามันเป็นพืชดอก เขาก็จะต้องมีอะไรคะ
หน้าที่เพื่อมาสืบพันธุ์ให้เป็นผลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เขาก็จะต้องมีดอกใช่ไหมคะ อาชนแดนข้อนี้ตอบงองูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลักษณะสำคัญของพืชดอก ดังนั้นจะต้องมีดอกด้วยนะคะ เขาจะสร้างดอกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ อ่ะ กลับมาที่สี่ทับสี่ค่ะ
หนูค่ะ
โอ้ยสองคน อ่ะ มา ลักสัตว์มีกระดูกสันหลังมีลักษณะสำคัญอย่างไรคะ
เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของร่างกายค่ะ
อ่ามีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของร่างกายนะคะ โอเค ข้อ สิบของสี่ทับห้าค่ะ
หนูค่ะ
อ่าทับทิมค่ะ
หนู
สัตว์ในข้อใดมีกระดูกสันหลังทั้งหมดคะ มีตัวอะไรบ้างคะ
หนูตอบงองูค่ะ
อ่าหนูตอบงองูมีหนูกระต่ายค้างคาวนะคะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง โอเค ต่อไปสิบเอ็ดไม่มีใครแย่งตอบเลยเหรอสี่ทับสี่
หนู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 
ผู้ชายบ้างได้ไหมอ่ะ ผู้ชายไม่ได้พูดเลยนะเนี่ย
ผู้ชายเขาไม่ตอบกันนะคะครูหนูจะเอา
อ๋อหนูจะเอาคะแนนโอ้หนูได้คะแนนไปหลายข้อแล้วอ่ะได้เนื่องเนื่องจากไม่มีเพื่อนคนไหนแย่งหนูตอบเลยอ่ะข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
สัตว์สัตว์ที่มีขาเป็น ข้า ปลา มีเปลือกแข็งแข็ง หุ้มลำตัว
เปิ้ลถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะนะ
อ้าว
อ้าว
ผมครับ
อ่าผมครับ ชื่ออะไรลูก
เด็กชายรามิน สุนจิรัตน์ครับ
โอเค รามินสุจินรัตน์นะคะ สี่ทับอะไรนะ
สี่ทับห้าครับ
สี่ทับห้าอ่ะหนูตอบข้อไหนคะลูก
คอควายครับ
คอควาย สัตว์ตัวนั้นคือสัตว์ประเภทอะไรคะ
ปลาครับ
ปลานะคะ ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ จึงไม่เข้าพวกกับ อ่าข้ออื่นๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังถูกต้องค่ะเออ
ครูเธอคะทำไมสี่พันห้าตอบได้อ่ะ
ก็ตอบได้สิ หนูตอบยังไม่ถูกอ่ะ คนอื่นก็ตอบได้อ่ะลูก
แต่มันเป็นของห้องสี่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเพื่อนหนูยังไม่มีใครแย่งหนูตอบเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เปิดโอกาส
โอเคสี่พันห้าเร็วๆตอบสิ
มา อ่า มาต้อง ทะเลาะกัน อ่ะสิบสองของสี่ทับห้าค่ะ จะใช้สิทธิ์นั้นไหม เดี๋ยวสี่ทับสี่จะแย่งตอบแล้วนะ อ่ะ
หนู
หนูค่ะ ค่ะ
ครูครับบ้านผมฝนตกหนักครับ
หนูอ่ะเบญญาภาเบญญาภา สัตว์ที่สองกับสามมีลักษณะใดเหมือนกันคะลูก
ไม่มีปีกค่ะ
สองกับสาม สองกับสามอ่ะไม่มีปีกนะคะ ถูกต้องค่ะ ไม่มีปีกเนาะ ไม่มีปีก โอเค อ่ะ ข้อถัดไปเมื่อกี้เห็นปาวลิตยกมือ อ่ะ ปาวลิตตอบข้อสิบสามแล้วกัน ปาวลิตตอบข้อสิบสามแล้วกัน โครงสร้างของพืชส่วนใดทำหน้าที่เหมือนห้องครัว เพราะเหตุใด เหมือนอะไรลูก
กอไก่ครับ
เหมือนรากเหรอ เขาทำหน้าที่เหมือนห้องครัวของบ้านอะส่วนใดของพืชคะที่ทำหน้าที่สร้างอาหาร
ใบ คอควายครับ ใบ
อ้าวครูหนูอุตส่าห์จะตอบอะอะไรอะ
อ่ะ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 หนูจะตอบมาตอนนี้คือแย่งกันตอบไปหมดแล้วตอนนี้อ่ะมีเพื่อนบอกแล้วว่าเป็นข้อคอควายนะคะ เปรียบเสมือนส่วนของใบเพราะว่าทำหน้าที่สร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โอเค อ่ะข้อสิบสี่เป็นส่วนของสี่ทับห้ามา
หนูค่ะ
อ่ะทับทิมค่ะ
ผมผมผมครับผม
ทับทิมอ่ะทับทิมยกก่อนอ่ะทับทิมยกมือก่อนมา
ข้อสิบสี่หนูตอบ คอควาย เอ้ย คอควายค่ะ
เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะลูกท่อลำเลียงน้ำจะลำเลียงแร่ธาตุจาก
ครูคะหนูค่ะ
อ่ะอ่ะโอเค
ครูคะ กอไก่กอไก่ครับกอไก่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับว่าอย่าไม่ได้ฮ้องจื้อตัวเตื้อนี่
ครูหนูไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้ โอ้มีคนแย่งตอบค่ะครู
มีคนแย่งตอบอ่ะโอเค อ่ะคนแย่งตอบนั่นแหละคือข้อกอไก่นะคะไม่เอากำนี้ให้เรียกชื่อก่อนแล้วค่อยตอบ อ่ะข้อสิบห้า ของสี่ทับสี่
ผมครับ ผมครับ
อ่ะสุภพลค่ะ
หนูค่ะหนูหนูหนู
ผมกำลังจะเปิดไมค์ตอบเลยครู
สุภ พล สุภพลเขา เขาแจ้งชื่อมาก่อนอ่ะเรียงลำดับยังไงดีลูก
ผมตอบข้อขอไข่ครับ
อ่ารากลำต้นแล้วก็ใบนะคะเธอต้องเร็วกว่านี้แล้วล่ะลูกมันตอบเนี่ยอาคาใจ
โอ้ โห โอ้ย
อ่าสี่ทับห้าข้อสิบหก สี่ทับห้าข้อสิบหกครั้งที่หนึ่ง
หนู
ผมผมผม
ถ้าพิมพ์แหมล่ะ
ผม
ถ้าพิมพ์แหมล่ะคะ
ผม
ครูค่ะหนู
อยากได้คะแนน
อ่าให้ให้
คุณครูค่ะทำไมหน้ามันเร็วจังเลย
เอาให้แบ่งอ่าแบ่งให้เบญญาภาอ่าแบ่งให้เบญญาภาละกันชนแดนกับทัพทิมตอบหลายข้อละ
หนูไม่ได้ตอบสักข้อเลยนะเออใช่หนูยังไม่ได้ตอบสักข้อเลยนะคะครู
โอ้
สี่ทับสี่หนูตอบเยอะแล้วกับไอ้นั่นน่ะ
แบ่งให้หนูบ้างสิ
ยาดามณีน่ะหลายข้อละหนูอ่ะ
ครูอยากให้
มาเบญญาภาข้อสิบหก
ตอบกอไก่ ค่ะ
เบญญาภาข้อสิบหกค่ะ
ตอบกอไก่ ไก่ยาดา
อะไรนะ ข้ออะไรอะไรนะลูก
ไก่ค่ะ
กอไก่นะคะ ฟังวอแวร์จะห้ามห้ามวอแวร์
ครู
ข้อสิบเจ็ด
ครูอ้วน หนู
ของสี่ทับสี่ค่ะ
ไอยาดา ใช่ไหม ไออะไรล่ะอะไรก่อน
ข้อสิบเจ็ดของสี่ทับสี่ค่ะ
หนู หนู
เออมาหนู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 นั่นน่ะจะกินหัวไหมอยู่ฮั่นละอ่ะมาว่าไงคะ
หนูจะ ตอบกลีบดอกค่ะ
อะไรนะ
กลีบดอก
ข้อสิบเจ็ดนะข้อสิบเจ็ดนะคะ
อ๋อค่ะ หนูตอบผิดค่ะ อ๋อตอบตอบตอบงองูค่ะ
เออส่วนสีเขียวนั้นคือคลอโรฟิลจะช่วยดูดกลืนแสงเพื่อเอามาใช้ในกระบวนการสร้างอาหารนะคะ
ไม่ได้
สิบแปดขอฟังเสียงผู้ชายของสี่ทับห้าหน่อย
ผมครับ
อย่าสอนก็ลามินไงคะครูผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนัชนนท์ นัชนนท์ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเค ส่วนไหนข้อใดถูกต้องคะ
ข้อขอไข่ครับ
ข้อขอไข่นะคะหมายเลขสองคือกลีบดอกนะคะ
เอาไม่ต้อง พูดเลย
ห้ามเถียงกันออกไหมลูก ข้อสิบเก้า อ่ะสี่ทับสี่
ครูครับสิบหกตอบ
ข้อสิบหกตอบกอไก่ค่ะข้อสิบเก้าของสี่ทับสี่ค่ะธีรเทพจะตอบไหมข้อสิบเก้าอ่ะ
ธีระเทพไม่ตอบค่ะ
ว่าได้หูได้จะใดเขาอาจจะอยากตอบก็ได้แต่เขากดไมค์ไม่ทัน
ไม่ ไม่ตอบครับครู
หนูขอ
เขาอาจ
หนูขอ
บางคนอาจจะอยากตอบก็ได้แต่เขากดไมค์ไม่ทันหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะครูยังไงก็เป็นของหนูแล้ว เพราะว่าเบสไม่เอา
อ่ะสี่ทับสี่ ไม่มีคนแย่งสองคนนี้ตอบแล้วเหรอ
ความ อยู่ยาย
อ่ะโอเคอ่ะมาตอบอะไรจ๊ะ
เอาครูละ อะไรของครูเนี่ย ข้ออะไรเนี่ย
สิบเก้าค่ะ
อ๋อข้อ สิบเก้าโอเค ตอบงองูค่ะอุ้ยใช่ไหมตอบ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 คอควายค่ะ
โอ้งูถูกแล้ว
ข้อสิบเก้า
เอ้ยไม่ถูกไม่ถูก
งง เอ้าเอ้าอะไรอ่ะ
หนูขอได้ไหมครูหนูขอได้ไหม
อ่ะแย่งมีคน
ไม่ได้
steal อ่ะ
ผมขอได้
อ่ะมีคน steal อ่ะให้
แต่หนูตอบก่อนนะ
อะไรอ่ะพลอยใสอ่ะมาหนูจะตอบอะไรจ๊ะ
โอ้ครูอ่ะ
หนูตอบข้อข้อสิบเก้าใช่ไหมคะครู
ครูนะหนูตอบก่อนนะ
ค่ะข้อสิบเก้า
หนูตอบขอไข่อะ
ข้อสิบเก้าตอบขอไข่อี้ส่วนที่สามที่ชี้คืออะไร
ไม่ค่ะ
ผมผมครับผม
อ่ะป
หนู
ครู
วลิตว่าไง
หนู หนูหนูหนู
ธีระเทพเป็นจันนึกครับ
ผม
ปวลิตว่าไง
กอไก่หรือเปล่า
ปวลิตว่าไง
ตอบคอควายครับ
ตอบคอควายช่วยหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ดอกยังตูมอยู่อ่ะมีคนแย่งไปแล้ว
หนูขอ
มีคนแย่งไปแล้ว
มันถูกแล้วคอควาย
ถ้าครูหนูขอข้อสุดท้าย หนูขอข้อ
อ่ะข้อ
ขอ
สุดท้ายค่ะ
ยี่สิบ
หนูขอข้อสุดท้าย
ข้อยี่สิบ
หนูหนู
หนูขอ
สี่ทับห้า
หนูหนูหนู
ผมผม
ของสี่ทับห้า
ผ ม
อ่ะขอให้ณัชนนท์ตอบอยากฟังเสียงผู้ชายบ้างทับทิมตอบเยอะแล้วเบญญาภาตอบ
ผม
เย
หลายรอบแล้ว
้
ผู้ชายเขาไม่อยากตอบอ่ะ
ผ ม
อ่ะณัชนนท์
ผมตอบงองูครับ
ผมตอบงองู มีสีสันสวยงามสามารถล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรได้ กับมีกลิ่นหอมช่วยล่อแมลงให้มาตอมดอกยังไม่ถูกอะใครจะแย่ง
กอไก่ค่ะ
หนูตอบ
หนูตอบข้อกอไก่
ผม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 
อ่ะสุภพล
ผม
ไม่ใช่ค่ะ
ผม
จริงเราต้องตอบ
สุภพลว่าไง
ก วินธิดาตอบกอไก่ค่ะครู
สุภพล
ค่ะครู
ตอนนี้ถามสุภพลค่ะ
ต้องตอบข้อคอควายเด็กหญิงกวิสลาค่ะครูต้องตอบคอควาย
ตอนนี้ถามสุภ พล ตอนนี้ถามสุภ
ครูครับผมตอบคอควายครับ
พล
ครับ
ควายค่ะครู
ว่า
ครูครับ
ผมตอบกอไก่ครับ
ผมตอบข้อขอไข่ครับ
เออ ยังไม่ถูก
ตอบข้อคอควายค่ะ
เออคำตอบที่ถูกคือข้อคอควายค่ะ
คอควาย
เย้
อ่าคำตอบที่ถูกคือข้อคอควายนะคะ
โอ้หนูไม่เคยได้ตอบ
สีชมพูที่เห็นคือใบประดับไม่ใช่กลีบดอกนะจ๊ะ ดอกจริงๆคือสีขาวเหลืองข้างในนะคะ เล็กๆสองอันนะคะอ่ะนับคะแนนเจ้า
คุณครูขา คุณครูขาข้อที่สิบสองตอบอะไรเหรอคะ
ขา ข้อที่สิบสองเหรอคะ
ใช่
ข้อที่สิบสองตอบไม่มีปีกข้ององูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่านับคะแนนแล้วใส่เองนะคะ เดี๋ยวจะขอไปต่อในเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนนะคะ ขอทบทวนเรื่องของมวลและน้ำหนักอีกหนึ่งครั้ง เนาะ ทบทวนเรื่องมวลกับน้ำหนักอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโออ่ะขอให้เวลาจัดการการนับคะแนนเมื่อกี้สองนาที
ครูครับเกินเท่าไหร่
ครูจอยคะข้อห้าตอบขอไข่ใช่ไหมคะ
ผ่านนะครับ
ข้อสิบห้าตอบขอไข่ค่ะ ถูกต้องเออมีบางคนบอกว่าได้ยี่สิบ
ผ่านเท่าไหร่ครับครู
จะได้กลมหนึ่งอ่ะ
ผ่าน สิบห้าวะก่ะ
นะอันนี้ก็ถูกข้อนี้
ว่าต้องผ่านสิบไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ครูผ่านสิบ
เอาผ่านแค่สิบเอ๊ะผ่านสิบก็จิ๊บจิ๊บเกินไปอะสิ เอาเจ๋งจริงๆก็สิบห้าขึ้น
ผมได้
อ่ะสิบห้าขึ้นก็คือเจ๋ง
ได้สิบหก เก่งไหมล่ะ
มีคนได้ซาว
ได้สิบเอ็ด
เอ้ย
แตงโมหนูดูเฉลยไม่ทันอ่ะหนูถาม
เก่งเลย
เขาโกง
มาแตงโม หนูถามหนูข้อไหนไม่ทันหนูถามค่ะ
ครูของขี้โกงก็ได้นะ
ข้อยี่สิบตอบข้อคอควายค่ะ
ผมไม่ทันตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดเลยครับ
แตงโมหนูไม่ทันข้อไหน
ผมเพิ่งเข้ามา
ชื่ออะไรคะ
ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูไม่ทันเลยค่ะ
หนูไม่ทันคือหนูชื่ออะไร
ชื่อลาชื่อลาค่ะ
หนูแจ้งชื่อคุณครูหรือยัง ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวส่งเฉลยเข้าไปในกลุ่มค่ะ
แจ้งแล้วค่ะ
ครูขอข้ามไปเลยนะคะ ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะส่งเฉลยเข้าไปในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวหนูไปตามเช็คเองนะคะ ขออนุญาตข้ามไปขึ้นเรื่องใหม่ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวส่งเฉลยให้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวส่งเฉลยให้อ่ะ ทบทวนในเรื่องของคำว่ามวลและน้ำหนักเมื่อวาน เมื่อวานเขาเปรียบเทียบมวลกับอะไรลูก เมื่อวานเขาเปรียบ
มวลกับผลแอปเปิ้ล
เทียบมวลกับผลแอปเปิลใช่ไหมอ่ะมวลถึงแม้ว่าจะไปที่ไหนมวลยังมีลักษณะเป็นอย่างไร เปลี่ยนแปลงไหมคะ
เหมือนเดิมครับครู
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ นอกจากเราจะไปหั่นไปตัดไปกัดมันออกนะคะ ไปจัดการชิ้นส่วนปริมาณเนื้อสารนั้นออกไปนะคะ ส่วนสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คืออะไรคะ คืออะไร สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
กิโลกรัมเหรอครู
สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คืออะไรเอ่ย
กรัมหรือกิโลกรัมใช่ไหม
มันเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า เดี๋ยวให้ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ
และตันตัน
มวล ไม่ใช่
นิวตันหรือเปล่าครับ
อ่า เดี๋ยวก่อนเสียงสะท้อน
น้ำหนัก
น้องๆว่าเรามีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่นะ เมื่อเรายืนอยู่บนโลกและบนดวงจันทร์ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างมวลและน้ำหนักกันก่อนดีกว่าครับ มวลเป็นสมบัติเฉพาะของวัตถุนั้นๆ และมีค่าเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในจักรวาล ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายกมีมวล หกสิบ กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนโลก ก็จะมีมวล หกสิบ กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนดวงจันทร์ ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นผลคูณระหว่างมวลและความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง เช่น โลกของเรามีความเร่ง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แสดงว่าบนโลกเด็กชายกมีน้ำหนักเท่ากับ หกสิบ กิโลกรัม คูณ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบแปด นิวตัน และถ้าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดวงจันทร์ที่มีความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกประมาณ หก เท่า หรือ หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็จะมีน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม คูณ หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ เก้าสิบหก นิวตัน เด็กชายกจะมีมวลเท่าเดิมเสมอ ไม่ว่าจะยืนอยู่ณตำแหน่งใดในจักรวาล แต่จะมีน้ำหนักต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ หรือดวงจันทร์ที่มีความเร่งอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่นะครับ
โอเค อ่ะโอเค ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะ รอบนี้แบบทดสอบท้ายบทเฉยๆอ่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แบบทดสอบท้ายบทนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่แล้ว เอาไว้คาบหน้า จะมาแข่งทดสอบความเข้าใจกันในเกมก็แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมีเกมให้เล่น
เย่
เพราะฉะนั้นทบทวนจากเมื่อกี้ สิ่งไหนนะ ที่ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ไปคะ
น้ำหนักครับครู
น้ำหนักใช่ไหมคะ น้ำหนักเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาทบทวนนะคะ ไม่ใช่ทบทวนหรอก มาดูกันว่า เรื่องถัดจากนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ค่อนข้างที่จะสลับอุปกรณ์
ไม่รู้
ปึ๊บ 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 อ่ะ ค่อนข้างที่จะสลับอุปกรณ์นะคะ
เบื่อ แรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสงค่ะ
อ่า เมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวมีบท
เรียนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อันหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ เดี๋ยวนะ มันค่อนข้าง